นี่คือตำราที่ผมนำมาประยุกต์สำหรับการเลือกดินที่ดีนำความรู้นี้ไปใช้นะครับจะพบกับความมั่งมีสีสุข สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมธนากร ตันอาวัชนการครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันสำหรับ คนสมัยก่อน เวลาจะไปซื้อที่ดิน หรือจะไปสร้างบ้าน เขาเลือกดินด้วยนะครับ เขาเลือกดินเลือกดูแม้กระทั่งสีดินแต่ก่อนจากนั้นนะครับ มันไม่เหมือนสมัยนี้เราขับรถไปถึงเลือกเลยแต่ที่ว่าเขาบอกว่าต้องไปถามก่อนสมัยก่อนนั่งเกวียนกันไปแล้วสนใจที่ตรงนี้ก็จะพัก แรมนอนเลยครับ นอนกลางเต็นท์นอนกันอยู่นั้นนะ 6-7 วัน หนึ่งก็ถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าบางทีภูตผีปีศาจเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเขาก็มาก็ได้รู้ว่าที่ดินผืนนี้ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะเขาก็ได้รู้ว่า ยิ่งสมัยนี้ก็รู้ว่าไปถึงเพื่อนบ้านไปเจอเพื่อนบ้านเคยเป็นอะไรมาก่อนไหมอะไรแต่เนี้ยคือดินไอ้ที่สำคัญที่สุดแถวเนี้ย เคยเกิดไฟไหม้ไหม มีคนตายเยอะไหมเนี่ยเคยเป็นวัดไหมอยู่ๆมาเวรคืนเป็นวัดเป็นโรงเรียนหรือเปล่า เป็นหลุมฝังศพไหมเป็นสุสานหรือเปล่าหรือเป็นคุกมาก่อนมันรู้ก่อนเลยเพราะเรามาจากต่างถิ่น ไม่เคยไปเพราะนั้นเราจะเลี่ยงตรงนี้แต่ที่สำคัญที่สุดสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้ครับเขามาดูดิน ดินมี5สีมี5ชนิด ดินที่ดีที่สุดคือดินสีเหลือง ดินสีเหลืองดินที่เพาะปลูกแล้วดูดีแล้วธาตุดินก็เป็นสีเหลือง ดินสีแดงล่ะ สีแดงก็เป็นดินสีที่ดี อาจจะเป็นอันดับรองของดินสีเหลืองแต่ยังถือว่าเป็นดินดีครับตรงนี้ครับ แต่ที่ดินที่ไม่ดีคือดินที่เป็นสีเขียวปนน้ำเงิน บางทีต้องขุดลงไปดูนะครับกดไปดูข้างใต้เพราะดินพวกนี้มันเป็นแร่ธาตุที่เป็นภัยต่อคน บางทีสร้างบ้านกันไปแล้วนอนและป่วยตลอดเลย ที่บอกว่ามันเป็นดินที่ไม่ดีอันนี้คือจุดหนึ่งครับแล้วดินเราก็ต้องมาดูว่า ไปพับ จับดินดูหรือไปยืน ไม่ยุบลงมาก ถ้าเป็นหน้าฝนนะยุบก็แค่ลงไปสักครึ่งแข้งมันจะวูบวูบวูบลงเหมือนดินดูดอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแดดออกไม่เป็นฝุ่น ดินยังเกาะเป็นก้อนแต่ไม่เป็นฝุ่น ให้ห้าม ดินที่เป็นสีขาวครับมันเป็นดินปูนครับ ดินสีขาวกับดินดำ ดินดำนั้นเป็นดินเน่าๆ เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาไปดูสุสานเขาต้องขุดลงไปแล้วเจอดินถ้าพอเจอดินดำพับเขาจะไม่เอาเลยครับ แต่มันจำเป็นทำยังไงก็คือฝังรอย ที่ก่อข้างบนไม่ให้ศพลงไปข้างล่างเนี่ยไม่เพราะดินเน่าคือศพเน่าพอศพเน่าลูกหลานเดือดร้อน เนี่ยเลือกดินก็มาจากการเลือกหลุมฝังศพฮวงซุยเหมือนกัน นี่คือตำราที่ผมนำมาประยุกต์ สำหรับการเลือกดินที่ดี นำความรู้นี้ไปใช้นะครับ จะพบกับความมั่งมีสีสุข ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ